สวัสดีครับ พี่น้องที่ใช้เครื่องยนต์อเนกประสงค์แบบนี้นะครับ วันนี้ติดชุดสตาร์ท TF 160 3 เครื่อง มาจากสุพรรณบุรีนะครับ ลูกค้าเอาไปใช้งานเกี่ยวกับ ปั๊มน้ำปั๊มน้ำยา ฉีดยาฆ่าแมลงอะไรประเภทนี้ประเภทรถฉีดยาฆ่าแมลงนะครับ ไม่ต้องไปทนหมุนให้เหนื่อยนะครับ ใครติดเครื่องไม่ได้ ติดเครื่องไม่ไหว เอามาติด ชุดสตาร์ทที่ร้านกมลการช่าง ได้เลยนะครับ ยินดีบริการครับ เครื่องเก่าเครื่องใหม่ ทำได้หมดนะครับ